สวัสดีครับ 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 ตอนนี้โชว์กำลังจะไปดูอะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่อยู่ข้างหลัง กำลังต่อแถวเนาะ
แถว
ต่อแถวไปดูไดโนเสาร์กัน
ไดโนเสาร์ดำ
อืม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลุยเลย ไหนดูไดโนเสาร์ โอ้ ว้าว ว้าว ทีเล็ก ไดโนเสาร์ทีเล็ก โอ้ดูตัวใหญ่ครับ อ๋อ โชว์ชอบไหมครับ ชอบครับชอบตัวไหน ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ใช่ใช่ทีเล็กไหม ทีเล็กเหรอ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มากเลย ดีใจไหมที่ได้ดู ที่เห็น ดีใจไหม เย้ครับ เย้เดี๋ยวพาไปดูอีกไป ตัวไหนอีก ตัวตัวนั้น โอ้โห ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย คีโอโลฟอรัสโอ้โห จับหน่อยจับหน่อย จับได้ไหมจับได้ไหมนี่ จับได้ไหม
วันนี้มากับแคมเปญดีๆค่ะนั่นก็คือไทยเคเป็นคุ้มค่ะ แล้ววันนี้จะรับหน้าที่เป็น ไปเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เฮ้ย โชว์จับไหม กล้าจับไหม
มาเติมคอนเทค่ะ
อ่าจับไหมเดี๋ยวว่า
จากแคมเปญไทยเคเป
อ่า
สาม แปดร้อยบาทรับไปเลยค่ะ voucher หนึ่งร้อยบาทบวกสามซอยครบ
อ่าจับ จับ
ห้าร้อยบาทรับไปเลยค่ะ
<laughs> ว้า โอ้ โหดูไดโนเสาร์คอยาวก็มี ไดโนเสาร์คอยาวดูดิ
เจมี
คอยาวอันนี้อันนี้ไม่ใช่หนีมันเป็นนก นกคอยาวเลย อันนี้ตัวอะไรป้าพาไปดู ไหม ว้าวสเตโกซอรัส ตัวนี้สเตโกซอรัส อ๋อ อ๋อ มาดูตัวนี้ มามา ฮะ อ๋อจับไหมนี่ อ่ะจับจับ จับ นี่ รู้ raptor หรือเปล่า
เจอ
raptor ไหม
เจอได้เลย
อ่ะเดินไปดูแล้ว โชว์เดินไปดู อ๋อ อ๋อ ชื่อทูดอ วางโหล โชว์ อ่ะป้าถ่ายรูปให้ ไปไปดู ไปดูอีก เฮ้ยมีมีนี่ด้วย นี่ของเล่นด้วย ขายของเล่นด้วย ว้าว
ตัวนั้นจะชิ้นใหญ่กว่าตัวนี้จะชิ้นเล็กค่ะ
อ๋อ
หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยเหมือนกันครับแต่ตรงนี้งาน อันนี้อันนี้งานที่ว่าผมเปลี่ยนมาครับงานเขาจะดีกว่าละเอียดกว่า เราประกอบง่ายกว่าที่มันน้อยด้วย
อ๋อ
อันนี้ไม่เอาสีอะไรนี่
อันนี้เป็นสุ่มเหรอครับ สุ่มไดโนเสาร์เหรอครับ
ครับ
โชว์ไหม
มันมีอะไรข้างใน
เอาไหมครับ
เป็นไดโนเสาร์ครับ
เอาไหมครับ
ไดโนเสาร์ ครับเราจะเป็นจิ๊กซอว์ต่อครับ
ชอบสีอะไร
อ๋อ
เอาสีอะไร
อันนั้นอันนั้น เอาสีม่วงอ่ะ
สีอะไรครับ สีม่วง
ครับครับหนึ่งร้อยครับ
ไม่นี่เอาพ่อเดินไปนู่นนู่น
อ่านี่ครับ
เราเราไปเสร็จสักครู่นะครับ
ครับ เย
โอ้เคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปเปิดโชว์ เปิดเลยไหม เปิดดูเลยไหม อันนี้ อ่ะ เปิดดูเลย เปิด ได้อะไร เปิดได้ไหมครับ เปิดได้ไหม นี่ไงหมุนหมุน นี่ได้แล้ว ได้อะไรเนี่ย ตัวอะไร ไหนดูดิ เฮ้ยต้องประกอบเอา เดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยประกอบเนาะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวค่อยไปประกอบอยู่บ้านเนาะ อ่านี่เก็บไว้ก่อน อ่า
มีแต่ของของที่ระลึกหรือเปล่า
โอเคอ่ะถือไว้เจ้าถือไว้ ไป ไปต่อเรา นี่ตัวอะไร โอ้ อยากนั่งไหม โชว์อยากนั่งไหม โอ้ดูแต่ถ้าจะนั่งนะครับ คนเยอะมาก ก็ ไป โอ้โชว์โชว์ยืนตรงนู้นโชว์ยืนตรงนู้นเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ โชว์ โอ้ ตัวใหญ่งั้นเลย โอ้โห ดูบรรยากาศคนเยอะมาก โอเค ตอนนี้ก็ดู ครบทั้งหมดประมาณสิบประมาณสิบห้าตัว ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลย ไหม ตัวใหญ่สุดเลย โชว์ชอบไหม ชอบครับ เดี๋ยวแค่นี้นะครับเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวโชว์จะกลับแล้วมาดูแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย เดี๋ยวหวาน ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ปลาอะไรเนี่ย